รพสตหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ใส่ใจดูแลพร้อมให้คำแนะนำผู้ป่วยโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง ติดตามอาการโดยใช้เครือข่าย ยังมีกิจกรรมกลุ่มเข้ามามีส่วนร่วมในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดูแลสุขภาพ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้ป่วยด้วยกันเองแบบเพื่อนช่วยเพื่อน และเรียนรู้กันเอง ผ่านประสบการณ์ที่เป็น เพื่อกระตุ้นให้ผู้ป่วยดูแลตนเองได้ดียิ่งขึ้น ลดปัญหาโรคแทรกซ้อนได้เป็นอย่างดี
เมื่อก่อนผมกินไม่เลือกครับ กินทุกอย่าง น้ำอัดลม ผมหยุดกินหมดทุกอย่าง อย่างปลาทอดมันเป็นมัน ผมก็เลยไปต้ม
ผลจากการรวมกลุ่มของผู้ป่วยยังได้ผลิตยาน้ำมะกรูดสูตรพื้นบ้าน โดยมีปราชญ์พื้นบ้านและภูมิปัญญาไทย ถ่ายทอดองค์ความรู้ ทำให้เป็นการสร้างรายได้ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี สร้างความพึงพอใจให้ผู้ป่วยและชาวบ้านหนองสาหร่ายได้เป็นอย่างดี